กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคน ทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางยุโรปและทั่วโลก มื้อนี้คุณแม่แม่ลีสาวอีสานกินแซ่บสิมาชวนพี่ชวนน้องกิน ลาบวัวเผ็ดๆแซ่บๆนัวๆขมๆเด้อพี่น้องเด้อกับข้าวเหนียวมาเป็นกล่องคือเก่าเลยจ้าพี่น้องจ๋าผักมาเป็นสวนคือเก่าจังใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่แม่ลีในเด้อจ้าเด้อรักน้อยๆแต่รักนานๆเมตตาน้อยๆแต่เมตตานานๆเด้อพี่น้องเด้อผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อแต่งตัวไม่สุภาพ พูดไม่สุภาพ กินไม่สุภาพ มีเสียงรอบข้างรบกวน <laughs> เว้าผิด <laughs> ตกลาวตกไทย <laughs> ก็กราบขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ <laughs> เว้าไทยบ่แข็งแรง <coughs> จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันและกันเด้อจ้ะเด้อ <laughs> ก่อนกินแม่ก็ขออาราธนาพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก ดลบันดาลให้เพื่อนๆทุกๆท่านพร้อมครอบครัว มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆ เจริญในหน้าที่การงานยิ่งๆขึ้นไป ปลอดภัยจากโรคโควิด-19 ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งมวล อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อรวยๆเฮงๆจ้า Good morning, good afternoon, good evening, my dear friend, everyone, everywhere. Today, Mary eat spicy minced beef salad. So yummy, yummy. Wanna join with me, my dear friend? And I bring the sticky rice and vegetable. Wanna join with me, my dear friend? Thank you for watching my video. Thank you for your comments. Thank you for your support me. Have a nice day. Have a great day. Have a wonderful day. Thank you so much. Love you all, my dear friend. ขอบคุณค่ะ ผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อ มื้อนี้คุณแม่สารภาพว่ากินไปรอบหนึ่งแล้ว บัดที่นี่ มีผักมันหล่น <laughs> ก็เลยได้เฮ็ดคลิปใหม่เด้อพี่น้อง คลิปนี้อาจจะกินน้อยๆนิดนึง <laughs> อิ่มไปแล้วรอบนึง <laughs> ผักหลุดลงหมดเลย <laughs> กราบขอโทษขออภัยอย่างสูงจ้า <laughs> ลุยรอบสอง กว่าจะได้แต่ละคลิปนะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเฮ็ดคลิปก็จะฮู้ดอก <laughs> ลาบแซ่บขนาดนี้พี่น้อง <laughs> หมดไปครึ่งนึงแล้ว <laughs> แซ่บขนาดผักกรอบ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ <laughs> หมดไปครึ่งกล่องแล้ว ลาบขมๆ <laughs> เฮ็ดเองแซ่บเอง ใบหอม <laughs> พี่น้องทางไทยเป็นไดน้อสถานการณ์โควิดดีขึ้นไปเนาะ <laughs> สู้ๆเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวก็ผ่านไปดอก ลาบวัว ทั้งเผ็ดทั้งขมแซ่บ <laughs> มีคนถามว่ากินคือบ่หมดคุณแม่ หมดจ้ะแต่ว่าบ่ได้ถ่าย <laughs> สิยาวโพด กินเช้ากลางวันเย็น <laughs> กินบ่หมดตอนนี้ก็เก็บไว้กินต่อ <laughs> จะไม่ทิ้งของนะพี่น้องจ๋า สินค้าอาหารมันแพง อุปกรณ์แพงทุกอย่าง <laughs> กินไม่หมดแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นกินได้อีกมื้อต่อไป <laughs> กว่าสิได้แต่ละคลิปนะพี่น้องเนาะ <laughs> 4 ชั่วโมง <laughs> กิน10 นาที แต่ว่าเตรียม <laughs> กว่าจะได้ถ่าย4 ชั่วโมง จกข้าวเหนียว ลาบวัวแซ่บๆ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้บ่แม่นคลิปสั้นเด้พี่น้อง <laughs> แม่ขอสารภาพผิด <laughs> กินไปแล้วรอบหนึ่ง <laughs> บัดทีนี้มันก็มีข้อผิดพลาดที่เราบ่สามารถที่จะลงคลิปได้ก็เลยถ่ายใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ก็กราบขอโทษขออภัยสำหรับคลิปนี้ขอเป็นคลิปสั้น <laughs> จั่งใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันและกันเด้อจ้าเด้อ รักน้อยๆแต่รักนานๆนะคะ เพื่อนใหม่ที่เข้ามาดูให้ดูประมาณ 2-3 นาทีหรือว่าครึ่งหนึ่งของคลิปเด้อค่ะเด้อ จั่งสิได้เป็นหมู่กัน จั่งใดก็รักนะทุกคน กลับไปดูเพื่อนๆทุกคนแต่อาจจะช้านิดนึงเด้อ แม่ทำงานเด้อจ้าเด้อ เจอกันคลิปหน้านะคะ Thank you my dear friend. Thank you for watching my video. Thank you for your comments. Thank you for your support me. Have a nice day. Have a great day. Have a wonderful day. Love you all my dear friend. Thank you so much.